สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกซีดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ New เหมือนเดิมนะส่วน M I N E C R F T C หายไปไหนมัว Minecraft นะครับ เอ่อ ออนให้หมดเลย New Minecraft ส่วน seed นี่อะไรดี สอง สาม สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ จบครับแค่นี้พอ โอเคนะครับ seed นี่ก็งงๆเหมือนกันนะครับ เริ่มไปเลยแล้วกัน ผมอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่มานานแล้วเหมือนกัน ขอจิบน้ำสักครู่ เป๊ปซี่ สุดยอด โอ้โห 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 เกิดที่ดีมาก โอ้โห เกิดที่ดีมากเดินมาถึงตกเลย เอ๊ะ อะไรวะ คิดว่าดันเจียน เอ้ย ลืมเปลี่ยน texture pack โอ้โห ดูไม่ออกเลยนะข้างนอกเนี่ย แต่ช่างมันนะครับ texture pack นี่สวยนะครับ เอ้ย นี่ลืมเปลี่ยนจริงนะเนี่ย เรื่องของธรรมดาสวยสุดแล้ว skin ก็เปลี่ยนไปตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ skin นี่ยืมเขามานะครับ จากเว็บเออเซิร์ช skin ครับ โพสอยู่ที่คำอธิบายด้านล่างนะครับ เวอร์เว็บเซิร์ชอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมก็โพสไว้อะ ตอนนี้ฝนตก ในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที สามโมงครึ่ง โอ้ เราเจอแกะอะ ฆ่ามันแป๊บนึงก่อนฆ่า เอ่อ มันโหลดทุเรศทุเรศเอ้ย มันกิน ไม่สมบูรณ์ด้วย โอ้โห ผมมาเปลี่ยน texture pack กลับไปแล้ว เออ texture pack นี่เดี๋ยวชื่ออะไรวะ เอาชื่อข้างบนของมัน เอ่อ ชื่ออะไรไม่รู้อะ โอเคนะครับนี่นะครับ สมบูรณ์สุดแล้วเนี่ย จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปกับ Minecraft เออ โอ้ย เจ็บมือมานานแล้ว เอาให้ใครทักมาอีกวะ เฮ้ย คนทักมาใน iPad ปล่อยมัน ใครไม่รู้นะ มันนี่ไม่ใช่ iPad ผมนะ ของพ่อนะ โอ้ เราได้พัมกินมาตั้งสิบเอ็ดอัน เดี๋ยวต้องเก็บไม้สีขาวไว้ด้วย โอเค เฮ้ยแป๊บนึง เราเปิดโบนัสไว้แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล เสี่ยงชีวิตเพื่อแอปเปิล โดยเฉพาะ เฮ้ย เปิดโบนัสไว้ไม่ใช่เหรอ มันไม่มีอะไรเลย กอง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 อยู่ไหน โอ้โถ ลืมเนี่ย อ่า มี pickaxe ให้ โอ้โห ให้มาซะเยอะเลย pickaxe โอเค ก่อนจะ craft ขวานแล้วไม่ต้อง craft แล้ว เฮ้ย เรา pickaxe มาใช้ก่อนเดี๋ยว เฮ้ย โอเคนะครับ ทำการฆ่าหมู ได้เนื้อหมูชิ้นเดียว เดี๋ยวดูนะว่าจะสร้างบ้านแบบไหนดี อาจจะสร้างบ้านบนดินหรือใต้ดินก็ได้ผมอยากสร้างบ้านบนดินนะครับ สร้างบ้านใต้ดินมานานนะ มันอาจจะเบื่อบ้าง โอ้โห เฮ้ยตีนาน โอ้โห pickaxe ลดไปเยอะเลย สุดยอด ไปเก็บเนื้อวัว เอ้ย เนื้อหมู เนื้อหมูไม่ใช่เนื้อวัว เนื้อ ไม่ใช่เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อหมู เก็บเนื้อ เนื้อ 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 เนื้อหมูไว้นะครับ ผมเดี๋ยวตอนแรกสร้างบ้านใต้ดินก่อนแล้วกัน เริ่มต้นชีวิตใหม่กับ Minecraft อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ลืมเก็บขนแกะเฮ้ย ไอ้นี่ด้วย เฮ้ย เราจะมาล่าขนแกะทำไม เฮ้ย เราจะมาเอาหมูทำไมอะแกะ แกะ โอ้โห มานี่ มานี่ เอ่อ มีถ่านให้เก็บไหมครับ ไม่มีนะครับ ขอบคุณครับ สปาซอมบี้ เอ้ยเอ้ย เลวีน เฮ้ย โอ้โห creeper รอข้างล่างสองตัวนะครับท่าน โอ้โห นะครับ มีทรายถล่มลงมานะครับ ก็เลยเกิดการจลาจลขึ้น เอ่อ กี่โมงแล้วครับ ไม่ทราบว่า อ๋อ รู้แล้วกี่โมง ไม่ทราบว่ากี่โมงแล้วครับท่าน สามโมงแล้วครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ เดี๋ยวก็ไปหาที่สร้างบ้านเหมาะๆนะครับ จุกรู หาทางสร้างบ้านเหมาะๆ ขับรถด้วยความเร็วสูง ไม่มี เอ้ย เดี๋ยวเราสร้างบ้านลึกๆหน่อยละกัน แล้วก็เป็นเลวีน เอาไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ย มีถ่านให้เราเก็บเอาวะ เฮ้ย อยาก อยากได้ถ่านอะ ถ่าน เฮ้ย ถ่านมีจริงด้วยอะ ให้เราเก็บจริงๆอะ นาย นายคนใจดีมาก เราจะได้ไม่ต้องเผาถ่าน โอ้โห โคตรเกลียดเสียงหลอนเลย โอ้โห Enderman ด้วยไอ้ตัวที่ทำให้ผมต้องลง mod ขอแปะไฟหน่อยเถอะ มองไม่เห็นเหมือนกัน อ่า โอเคนะ พอก่อน ถ่านคง เราไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้นครับ เจออีกก็ขุดอีก เดี๋ยวผมไปหาทำเลอยู่ที่อยู่ก่อน เฮ้ย แถวนี้ดันมันใหญ่ยังนะ อึบ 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 เฮ้ย นั่นใช่ไบโมสลูมเปล่าวะ หรือว่าเป็นเขตหินนะ อึบ วิ่ง ยังวิ่งได้อยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวหา ทำบ้านก่อน ทำบ้านแถวๆเนี้ย ต้นไม้ชุมมาก หมูก็ชุม โอเคนะ เดี๋ยวทำบ้าน โอ้โห เสียงต้อนรับเลยครับ เฮ้ย ลืมเก็บทอชมา แต่ผมไม่ต้องหรอก เราได้ถ่านมาเยอะแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวหาบ้านทำอยู่ก่อน อ๋อ ถึงละ เป็นหินนะครับ โอเคนะ เราทำบ้านอยู่แถวนี้แหละ เอ้ย แถวแถวหินนี่แหละ เราจะได้เก็บหิน cobblestone เร่งนับ โอเคนะกลับมาแล้วนะครับ เราทำกล่องคราฟก่อนเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดใน Minecraft ก็คือกล่องคราฟนะครับ กล่อง crafting เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย error นะครับ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งนึงนะ มัน error นะครับ โอเคนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ หาย error นะครับ เฮ้ย ท่าทางฝนตกแรงอะ เฮ้ย ฝนตกหนักมากเลย เป็นอะไรของมัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราทำบ้านแถวนี้มัน เออ มันก็มีหมูชุมดีฮะแถวนี้ เดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งให้หมด เฮ้ย บ้าน ต้องการเนื้อชิ้นหนึ่ง โอเคนะครับ กิน กินแล้วทำดาบนะครับ ผมไม่ได้ทารุณหรือโหดร้ายนะครับ แต่มันจำเป็นในการอยู่รอดอยู่แล้วนะครับ โอ้ยได้สามชิ้นเลยฮะตัวนี้ เฮ้ย ต่อไปตัวกี่ชิ้นนะเฮ้ย สาม โอ้โห สุดยอดต่อไป โอ้โห โอ้โห นี่ก็สาม โอ้โห โคตรใจบุญเลย ใจบุญ ใจบุญ เอ้ย ไปไหน โอ้โห สามนะครับ สิบสองนะครับ คราวนี้ผมฆ่าสิบสี่ตัว สิบสองชิ้นแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย มืดแล้วเฮ้ย ผมเป็นคนที่กลัวความมืดนะครับ มืด มืดไม่ได้ ผมกลัว ไอเอา ถ้าเกิดจะดูชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ก็ดูไออันที่มันยังเป็น skin ไฟลาวานั่นนะครับ นั่นแหละดูนั่นนะครับ อย่าไปดูอันเก่าๆนะครับ เอ้ย ตกใจ เดี๋ยวดูอันเก่าๆนะ มันเก่าๆเสียงมันจะเออๆหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็วิธีการกันซอมบี้นะครับ เอ่อ มีอะไรอ่ะ ดินไม่มีเหรอ ไม่มีก็ ไม่ต้องการ เก็บก็ได้วะ อันเดียวเอง นี่นะครับ ปักไว้เลยเสร็จแล้วเราก็ทำบ้านไป โคตรน่ากลัวฝนตกแรงๆ ใส่ถ่านอีกสองอัน จัดของละ เอ่อ เผื่อต้องสร้างบ้านใหญ่ๆนะครับ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ฝนนะ มันพายุแล้วอ่ะเนี้ย โห เออ ไอ้นี่ที่ผมมองนี่ผมมองพายุนะเนี่ย พายุจริงๆนะมันเนี่ย แถวบ้านผมเนี่ย โอ้ย น่ากลัวว่ะ ก็ปล่อยมันนะครับ โอเคนะครับ เราได้เนื้อหมูมาเยอะเลย แล้วก็เขาจะพังนะครับ ก็เตรียม โอเค เตรียมตัวตกใจเรียบร้อยไปละ เฮ้ย หมูมีอยู่หน้าบ้าน ต่อไปครับ เตียงนอนนะครับ ขนแกะต้องไว้ข้างบนนะครับ อย่าเอาขนแกะไว้ข้างล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาบไม่ถูกนะครับ ตอนแรกผมก็เป็น โอ้ โอเคนะครับ เดี๋ยว ดูดิ มันจะเป็น โอ้โห ซอมบี้หลบใต้ต้นไม้ โอ้ย บางทีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่ามาจะเข้าไมค์นะครับ ก็ เฮ้ย creeper shit ไปไกลๆไปไกลๆอย่าระเบิดตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยกำลังล่าสัตว์อยู่เนี่ย เอาเอาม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 า หมู อ่า ถ้าเกิดคุณจะย้ายบ้านนะ เอ้า เฮ้ย หมูหายอ่ะ หมูหาย ไปไม่ได้วะ คือที่เขาแก้ใหม่นะ บอกแบบว่า เออ ให้หมูมัน โอ้ย ให้หมูมันตกเนื้อได้มากสุดสามชิ้นนะ ก็ดีนะครับ ผมว่ามีเนื้อกินเยอะเลย เอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ใครตีอ่ะ ทำไมอยู่ดีเลือดผมลดอ่ะ ได้ แล้วถ้าเกิดเจอเห็ดนะ ไว้เก็บไปด้วยนะ ไม่หมูชุมว่ะ ดีจะได้มีเนื้อกินเยอะๆ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมต่อไปเลยเพราะตอนนี้ผมลงคลิปเกินสิบห้านาทีได้ละ ลงสามสิบนาทียังลงได้เลย <laughs> ลาหมูให้ครบยี่สิบสี่ชิ้นนะ จะได้ใช้เนื้อ เนื้อ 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย กว่าจะตาย Creeper เฮ้ยเดี๋ยวผมไปลง mod ที่มันซูมได้ดีกว่า โอ้โห creeper ครับเฮ้ยน้อยมันนี่หน่อยดีเลยอยากระเบิดน้อยกูไม่ให้ไม่ให้บึ้มไปเลยเย้แอปเปิลฟรีนะครับนี่ครับได้ไม้ฟรีด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยหมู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  เริ่มต้นชีวิตเออโห โอเคนะครับครบยี่สิบสี่ชิ้นแล้วนะครับแล้วก็เอานำไปเผานะครับ เดี๋ยวมาขุดถ่านกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะอยู่ที่นี่ไปต่อก็ได้ เออเดี๋ยวใช้ pickaxe ไม้ขุดถ่านแล้วกัน หนึ่งสองสามสามวินาทีเนี่ยมันนานเกินอ่ะใช้ pickaxe stone ขุดด้วย สองวินาทีวินาทีครึ่งไม่รู้เครียดนับหนึ่ง หนึ่งครึ่งอะครับ กะกะเอานะครับประมาณหนึ่งครึ่ง โอ้โห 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 มันแรงจนรถไอ้พายุตรงแถวนี้นะครับมันแรงจนรถข้างนอกต้องหยุดครับมันเนี่ย แล้วตอนนี้นะครับ โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยได้ gunpowder มาด้วยอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวเรา อยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน เอา โอเคนะท่านเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่ก่อนแล้วนะครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน minimap โอ้โหเฮ้ยมันใหญ่จริงๆเลยแถวนี้ อ๋อคือเราต้องเดินลึกๆไปนะครับท่านเดี๋ยวขอตัดไม้เก็บไว้ก่อน พายุแรงไหมครับเป็นไง สุดยอด โอ้ยเลยเยอะเลย โอ้โห เซต เออเดี๋ยว กี่โมงละ ท่านจะอยู่ที่นี่อีกสักคืนหนึ่งนะครับท่านเดี๋ยวก็ขุดบ้านไป หรือไม่ก็ออกไปล่าสัตว์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องปิดประตูได้ แต่ถ้าเกิด creeper มันเข้ามาก็ไม่รู้ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมเล่นอะไรอยู่ hard ดิโอ้โห normal อ๋อ ไปเล่น Skyblock นะครับ อ่ะ ลืมบอกไปนะครับ Skyblock นะครับ ผมลงอีก มันจบตรง อี พี ที่ห้ามั้ง เพราะว่ามัน error นะครับ Skyblock ผม เข้าไปนะครับ แล้วมันเกิดนอกโลกเลยครับ มันก็ไปเล่นไม่ได้แล้ว หาบล็อกไม่เจอแล้วก็ และอีกอย่างหนึ่งตอนลงนรกนะครับ มันก็จะไปเกิดตรงข้างนอกครับ ทำให้ถังผมแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างของผมหายไปหมดเลย หมูเยอะมากนะเนี่ย เออดีเหมือนกัน เปล่าหรอกชอบชอบหมูตรงที่มันให้เนื้อได้มากถึงถึงหกชิ้นนะ นะครับ เราอาจจะลง โอ้ยเอ้ยทาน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  เสี่ยงชีวิตลงไม่เอา โอเคแล้ว ทางสว่างนะปลอดโปร่งครับ ก็ขุดฐาน สกายบล็อกผมนะ ก็บอกก่อนนะว่าผมเลิกเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปโหลดของอันใหม่มาด้วย ผมอันนั้นผมใช้ของอันเก่าเล่นด้วย เฮ้ยมีทางไปต่ออีกเหรอ ฐานก็เยอะจริงๆ โอเคนะครับท่านเดี๋ยวค่อยมาสำรวจต่อนะครับ เดี๋ยวผมอยู่ที่นี่ไปอีกคืนหนึ่งแล้วกัน ขุดตรงนี้กันโอเค โอเค ได้ถ่านมาเพียบเลยนะครับ ขึ้นไปเอาเนื้อหมูต่อ หมูอยู่บนต้นไม้แล้วก็ไม่ ไม่เอานะครับ หมูบนดินเท่านั้นครับ กินหมูบนดิน เฮ้ย อันนี้ให้เนื้ออันเดียวก็ไม่ว่ากัน โอ้โห เฮ้ย มีซอมบี้ด้วยเหรอ ซอมบี้ ซอมบี้ ฉลาดขึ้นนะครับ ฉลาดขึ้นกว่า หนึ่งจุดสอง นะครับ เออ ซอมบี้มันแบบ เหมือนแบบ เวอร์ชันเก่าอะ เอ้ย เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ไม่เก่านะครับ ไม่เก่ามาก โอ้โห ถ่านไม่เอาละ ก็คือซอมบี้นะครับ บางทีมันก็ไม่หลบใต้ต้นไม้นะ แต่ skeleton นะครับ มันจะหลบนะครับ ซอมบี้บางทีมันก็ไม่หลบนะครับ หมูแถวนี้ได้หายไปประมาณสิบกว่าตัว ฆ่ามันให้หมด ปิ้งให้หมด โอ้ย ปิ้งเนื้อ เออ ปิ้ง ปิ้งไปก่อนเลย ชึบ ชึบ เออไอ้นี่มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ gunpowder เดี๋ยวผมรอให้มืดอย่างเดียวนะครับเอ้ยกินเนื้อซอมบี้แงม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  ไม่มีอะไรอยากอยากกินเนื้อซอมบี้นะครับ โอ้ ถ่ายมาเกือบยี่สิบนาทีได้มั้ง เดี๋ยวไม่ใช้ขวานไม้พังเลยดีกว่า แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล โอ้เต็มตัวอุดหู โอ้ได้เนื้อเยอะมากนะมาที่นี่ เอ้ยเดี๋ยวรอกินไก่เดี๋ยว เฮ้ยเมื่อไหร่จะ อยากกินไก่แล้วหิวไก่อะ โอ้ยได้เนื้อเยอะมากเลยอยู่ที่นี่ ตำตะดำตำตำ อยู่มานานอยู่มานานอยู่มานาน เราจะสามารถใช้เชสหรือ เอ่อ crafting table นะครับ สามารถเผาได้ด้วยนะครับ มันก็เผาได้นะครับ แต่ถ้าคนมีไม้หนึ่งอันนะครับ ใช้ wooden plank เผามันจะคุ้มที่สุดนะครับ รอให้มืดอย่างเดียวอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาที่อยู่ใหม่ ส่วนไอ้เตานี่ผมก็ไม่อยากไม่ต้องเอาไปอะเพราะว่าโอ้โหดูหินนะครับ คราฟไปเผื่อเลย คราฟไปเผื่อให้หมด กล่องคราฟก็สามารถเผาได้เหมือนกันนะครับ เอ่อ คือไม่ได้หมายถึงแบบเอากล่องคราฟไว้ข้างบนนะครับ คือหมายถึง คือหมายถึงแบบเผาเอามาเผาไว้อย่างเงี้ยได้เหมือนกันครับ ผมนอนแล้ว เอ้า มันมืดแล้วไม่ใช่เหรอ แล้ววะ ยังไม่มืดสนิท โอเคนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมไป ตัดต่ออะไรสักนิดหน่อย คลิปหน้าผม โอ้โห เจอไอ้นี่เข้าไปทีนึงตกใจ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาหาที่อยู่ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ